จนถึงปัญหาชายแดนที่ยังคงเป็นเรื่องละเอียดอ่อน สิ่งเหล่านี้ล้วนสร้างความหนักใจให้กับพี่น้องชาวไทยอย่างมาก คุณจตุพรได้กล่าวถึงสถานการณ์ประเทศไทยไว้ได้อย่างน่าคิดครับว่า วันนี้ประเทศไทยอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวต่อ ทั้งทางเศรษฐกิจและการเมือง เศรษฐกิจภายในประเทศชะลอตัว ขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว รายได้ครัวเรือนลดลง ภาระหนี้สูงขึ้น ความเหลื่อมล้ำทางสังคมขยายตัว ในขณะที่ปัญหาชายแดนยังคงมีอยู่ ตลอดชีวิตราชการและการทำงานเพื่อประเทศ ผมเห็นศักยภาพของคนไทยมากมายที่ยังไม่ได้รับโอกาส นี่คือเวลาที่ประเทศไทยต้องการโอกาสใหม่ เพื่อให้เศรษฐกิจและสังคมกลับมามั่นคงอีกครั้ง ฟังแล้วเห็นภาพเลยใช่ไหมครับว่า ประเทศไทยกำลังเผชิญกับความท้าทายหลายด้าน การที่จะก้าวข้ามผ่านวิกฤตเหล่านี้ไปได้ เราต้องการโอกาสใหม่ที่จับต้องได้ ไม่ใช่แค่คำพูดสวยหรู